วันนี้คุณเดอะเกมบวก7ม่วงกับบวก9แทกูต่างกันขนาดไหนครับจาม นะครับ โอเคนะครับพี่อาร์ตเห็นครับ มีบวก9แทกูมาให้ test แล้วนะครับผมจะ test ให้ดูนะครับว่า2ดาบนี้นะครับก็คือบวก7นะครับ Violet Fear นะครับใส่เป็น2 Sword Guardian กับบวก9แทกูนะครับใส่เป็น2 Sword Guardian ซึ่งไอตัวที่ผมเอามา test เนี่ยเป็นตัวที่มี job 70นะครับเท่ากับว่าถ้าผม job 70เนี่ยแล้วก็สวมใส่เป็น Tae Goo Lyeon เนี่ยผมจะมีโอกาสได้รับ ATK บวกอีก50นะครับโอเคมา test กันนะครับผมจะโบไปเรื่อยๆนะผมจะเอา damage ขึ้นตรงนี้เลยนะครับปึ๊บแล้วก็จะใส่เป็นตรงนี้ เอาแบบ buff แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นอันนี้ก็ได้ผมเกือบน้ำก่อน นะครับผมจะ buff แค่ spear นะ เดี๋ยวจะโบไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ damage ที่ทุกคนเห็นนะครับ นะครับอันนี้ที่ใส่เป็นเทม Lucky Day นะครับ อย่างที่ตะกี้ใครบอกนะครับว่าใส่เป็น Lucky Day โบแรงขนาดไหนนะครับ พอมันติด Lucky Day มันจะขึ้นมาอีก 1,000 ต่อฮิตนะครับ จะอยู่ที่ 20,000 นะครับ 20,000 22,000 จะอยู่ใน rate 22,000 นะ 20,000 กลมๆก็แล้วกันนะครับอยู่ที่ 20,000 กลมๆจนถึง 25,000 นะครับ ต่อไปจะเป็น Tae Goo Lyeon นะครับ2 Sword Guardian นะครับแต่อันนี้จะโบจนกว่าผมจะได้ buff ของแทกูด้วยนะอันนี้ก็จะยัดเป็น Water นะครับแล้วก็ buff แค่อันเดียวนะครับก็คือ Spear Dynamo มาครับต้องขออภัยในเสียงด้วยนะครับ บางทีมันติด Lucky Day ทำให้ damage มันแกว่งว่ะเดี๋ยวสักครู่นะ สรุปได้ อย่างนี้บวก9แทกูเนี่ยถ้ามันไม่ติด buff ตรงนี้ถ้ามันไม่ติด ATK บวก50เนี่ยมันจะอยู่ใน rate ประมาณ 19,300 19,000 19,100 เห็นไหม 19,000 19,100 อันนี้คือเบาสุดตอนโบธรรมดานะแต่เมื่อมันติด buff ATK บวก50เนี่ยมันก็จะเด้งไปใน rate นี้บวก7ดาบเนี้ย ที่โบธรรมดา นะครับมันจะอยู่ใน rate เดียวกันเลยแต่มันจะมีฉีกไปนิดนึงที่มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 21,000 เห็นไหม 21,300 อันนี้คือในมอน tier บอสนะครับแต่ถ้าจะให้บอกนะดาบไหนดีกว่าอันนี้มันจะอยู่ใน rate ของความสมดุลนะครับก็ไปได้หมดเหมือนกันในอนาคตอ่ะมันแบบอาจจะเวลาเราใช้ skill แบบ caching อะไรแบบเนี้ยนะครับลด delay มันก็เป็นส่วนประกอบสำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ลด HP ในการใช้แต่ในส่วนของคำว่าลด HP ในการใช้ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับแต่ใครที่อยากลดเปอร์เซ็นต์ HP หรือว่า HP ในการโบให้ได้เยอะๆอันนี้ก็จะมีผลส่วนต่อไปเนี่ยในส่วนของดาบ Fear เนี่ยถ้าเราโบใน rate ของคำว่าบอสอ่ะนะครับอันนี้จะโบแรงเรากว่าประมาณ500ถึง 1,000 นะครับถ้าพูดถึงแค่บอสแต่ถ้าโบมอนปกตินะครับไอ้ดาบ Fear เนี่ยมันจะเจาะ100นะครับเท่ากับว่ามันจะโบเข้าตัวลูกน้องมันโคตรแรงเดี๋ยวผมจะไปโบหนอนให้เห็นภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะมาดูข้อสังเกตนะครับว่าไอ้2ดาบเนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงไหนถ้าพูดถึงคำว่าโบบอสเนี่ยแทกูอาจจะโบแรงไปประมาณ500ถึง 1,200 1,000 อาตีกลมๆเลยอาจจะโบแรงไปประมาณ มาดูตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดแค่ spear dynamo ในการโบมันนะครับ แล้วก็ดู damage ตรงนี้นะครับ 16,000นะครับ 16,000 17,000อันนี้มันจะมีติด buff แล้วนะครับ มี 17,000นะครับเดี๋ยวรอตอนติด buff ด้วยนะครับถ้าติด buff มันจะขึ้นเป็น600ผมจะโบจนกว่าจะติดคุณสมบัติของดาบก่อนนะครับ ติดละ นะครับพอติดแล้ว damage จะฉีกไปเดี๋ยวผมจะโบเรื่อยๆกัน นี่นะครับเราได้เห็น damage ละ พอติดแล้วนะครับ damage แรงขึ้นไปเป็น 17,400นะครับ 17,400 ต่อไปมาดูดาบเล่มนี้ โบปกติก็ 17,000นะครับ รอนี่หายก่อน เดี๋ยวรอมันติดจอกเกาะครับผม ถ้าพูดถึงการ raid ตีมอนปกติจะเห็นว่า damage มันจะพอๆกันเลยนะ นี่ติดแล้วขึ้นไปหมื่นเดี๋ยวผมจะโบเรื่อยๆก่อน นะครับ พอติดเจาะเกาะแล้วนะครับทุกคนจะเห็นไหมว่ามันดีดขึ้นไปแรงสูงสุดอยู่ที่ 19,100 มันโบแรงขึ้นไป 19,100 นะครับแต่ ไอ้ดาบ Tae Goo Lyeon เนี่ยพอติดคุณสมบัติ ATK บวก50เนี่ยกับสำหรับมอนทั่วไปนะมันโบแรงขึ้นมาดีดเป็น 17,700 นะครับก็ความต่างมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ไหม rate นี้น่าจะได้อยู่แต่เดี๋ยวผมจะใส่เป็นดาบเล่มนี้ให้ดูก่อนนะครับ full damage ก่อนปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น full damage ก่อนแบบเผื่อแบบดูแบบกลมๆไปเลยไงตะกี้แบบให้เห็นภาพนะครับต่อไปเราจะลากเป็น feel แบบเป็นกองใหญ่ๆนะครับเดี๋ยว full buff ไปก่อนสมมติแบบอย่างนี้อันนี้เป็นดาบให้กูนะ นี่อันนี้ full buff full buff ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ 19,000 สูงสุดอยู่ที่ 20,000 นะครับเดี๋ยวไอ้ดาบม่วงเนี่ยผมจะไปโบตรงที่มอนตัว ไอ้ชั้น 2 ต่อไปนะครับ test ในการโบบอสนะครับ2ดาบนี้โบบอสยังไงสำหรับ full buff นะโอเคปึ๊บปึ๊บนะครับ มันต่อไปเป็นแบบนี้ ถ้าพูดถึง damage โบบอสเนี่ยแทกูอ่ะจะมีแอบโบแรงกว่าดาบม่วงนิดหน่อยเพราะว่ามันจะได้ในส่วนของคุณสมบัติ ATK บวก50นะครับ เดี๋ยวเราผมจะมา test ดาบม่วงโบลูกน้องนะครับเพราะว่าตะกี้แทกูแบบ full buff อะ damage จะฉีกมาที่ 20,100 ป่ะนะครับจะอยู่ที่ 20,100 นะครับสำหรับตัวลูกน้องนะครับโอเคมา เอาหลายๆกอง ติดละฮอกอาย นี่พอติดฮอกอายทุกคนเห็น damage ไหม 22,200 โบแรงที่สุดนะครับ 22,200 เท่ากับว่าไอ้ดาบเนี้ยเวลาเจาะมอนนะครับพูดถึงมอนทั่วไปเนี่ยแรงกว่า Tae Goo Lyeon มาประมาณ 4,000 ตีเป็นกลมๆลดลงมาให้หน่อยอยู่ที่ใน rate 4,000 damage นะครับ แต่ถ้าโบบอสเนี่ยแทกูจะแรงกว่าประมาณ 1,000 damage นะครับถึง 1,500 ประมาณนิดหน่อยอันนี้คือรวม2ฮิตนะ อันนี้คือรวม2ฮิตนะครับสำหรับดาบถ้าดาบม่วงเนี่ยถ้ามันเก่งกับลูกน้องเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับโบแรงขึ้นมาอีกประมาณ 4,000 ต้องอย่างนี้นะครับถ้าพูดถึงดาบแทกูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ยากอยู่ตรงที่ 1 เราจะต้องไปเก็บ job ให้ 70อย่างแรกเลยนะถ้าสมมุติว่า ไม่มีคุณสมบัติตรงนี้คุณจะได้แค่ PD 10 เลยไม่ว่าดาบจะบวก0หรือว่าบวกอะไรก็ตามนะครับไม่นับถึงบวก9นะแต่เมื่อนะครับคุณ job 70เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ ATK 50 ซึ่งตัวละครทุกคนหลายๆตัวเนี่ยถ้าคนที่99เนี่ย job มันจะอยู่ที่ประมาณ 65-68 เราจะเลเวล99 ก่อนที่ job จะ70นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลเวล99 แล้วนะครับยังไงคุณก็ต้องไปเก็บ job ให้70 เพื่อที่จะเอาคุณสมบัติของ ATK 50เราก็สามารถที่จะใช้เป็นแทกูบวก7ได้แต่เมื่อคุณบวก9เนี่ยคุณก็จะได้ลด SP และลด delay แต่บางคนเขาอาจจะไม่ได้ต้องการคำว่าลด SP หรือว่าลด delay 20% ก็ได้นะครับลิ้นพันกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็สามารถที่จะใช้บวก7ก็ยังโบแรงกว่าดาบ Fear ตอนโบบอสอยู่นะครับประมาณ 1,000 กว่า damage นะครับแต่ถ้าพูดถึงการโบลูกน้องเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นดาบม่วงนะครับเพราะว่ามันเจาะมอนทั่วไป 100% นะครับมันแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าพูดถึงคำว่าใช้ง่ายก็จะเป็นดาบ Fear นะครับแล้วส่วนอย่างที่คุณโอ๊ตบอกนะครับความเท่ปึ้ม อันนี้คือดาบม่วงนะครับอันนี้คือเวลาเราถือดาบม่วงนะมันจะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ รูปลักษณ์ของดาบม่วงนะครับต่อไปเป็นดาบแทกูนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับมันจะไม่ค่อยเหมือนใคร อ่ะ ใส่เป็นออร่าเบส อันนี้พูดถึงรูปลักษณ์ของดาบก่อนนะครับ